ผิวห้อยย้อยย้วยล่องมุมปากก็ลึกรู้สึกว่าหน้าแก่มากขาดความมั่นใจ ผู้หญิงเราเนี่ยตอนที่เป็นเด็กสาวเฮ้ยทำไมฉันถึงหน้าไข่เรียวสวย อายุที่เยอะปุ๊บเนี่ยแรงโน้มถ่วงมันทิ้งดิ่งห้อยตัวลงมา ฉะนั้นนะคะเราสามารถที่จะใช้มือของเรานวดเพื่อให้กล้ามเนื้อใบหน้าของเราเนี่ยมันแข็งแรงและพยุงผิวขึ้นได้ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ก่อนที่คุณจะนวดหน้าทุกครั้ง คุณจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าก่อน หลังจากที่คุณทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ คุณก็ใช้มือของคุณเนี่ยแหละค่ะ แต้มลงไป ใช้คอลลาเจนนะคะ แต้ม เก็บบริเวณช่วงกรอบ ตรงนี้ ผู้หญิงเราเนี่ยตรงนี้จะห้อยลงมา เราจะเน้นเก็บบริเวณตรงช่วงนี้ และก็นวดบริเวณลำคอ หลังจากนั้นเก็บช่วงบริเวณแก้ม และไปที่ร่องน้ำหมาก มาที่ร่องแก้ม เสร็จแล้วนะคะ คุณใช้มือของคุณโอบ โอบเลาะกรอบหน้า สันมือลงที่ร่องมุมปากและกดน้ำหนักขึ้นมารีดมาให้สุด ร่องแก้มรีดมาให้สุดนะคะ แล้วก็เก็บ ท่านี้จะช่วยเดนน้ำเหลือง ของเสียที่มันค้ำค้างอยู่บนใบหน้าค่ะ ที่ทำให้ผิวเราห้อยย้อยย้วยเนี่ย มันช่วยได้นะคะ นี่เพียงแค่เทคนิคง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเนี่ยทำประจำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไอ้ที่ห้อยๆเนี่ยมันสามารถที่จะลดเลือนไปได้ วันนี้ถ้าคุณอยากรู้เทคนิคการนวดหน้าแก้ปัญหาริ้วรอยบนใบหน้า มาเรียนนวดหน้ากับครูธัญค่ะ ครูธัญนะคะ สอนแบบประกบตัวจับมือกันทำและยังสอนเทคนิคการตลาดวิธีการหาลูกค้าให้กับคุณด้วยนะคะ อยากมีอาชีพติดตัวมาเรียนนวดหน้ากับครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตค่ะ เริ่มกดไลค์รักกดแชร์ ถ้ารักครูธัญแบบมาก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 อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ทำให้คุณหน้าสวย และเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ ครูธัญสอนให้คุณสวย สอนคุณทำการตลาดออนไลน์